สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้นะคะทำคลิปตอนมืดเนี่ยเพราะว่าตอนหกโมงเย็นเนี่ยพาลูกค้าไปดูที่ค่ะ เปิดที่เงินผ่อน นะคะ พาลูกค้าไปดูที่น้องเขาทำงานโรงงาน นะคะเขาเคยซื้อที่เงินผ่อน เคยโดนโกงมาค่ะ โกงยังไงคะ นะคะ โกงยังไง คลิปนี้ก็ต้องแชร์อีกเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ย มีหลายประเภทมาก นะคะ เขาสามารถโกงเราได้ตลอดเวลา นะคะ อย่างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเปล่าเนี่ย น้องเนี่ยเขาโดนโกงมาเนี่ยฟังแล้วเราก็สงสาร นะคะ น้องเขาเนี่ยนะคะ เคยซื้อที่ดินเงินผ่อนจากคนคนหนึ่งมา คนคนหนึ่งเนี่ยเอาที่ดินมาขาย ขายเงินผ่อน นะคะ ที่ไม่ใช่ของตัวเองค่ะ ตัวเองเนี่ยเอาเงินไปวางจองเขาไว้แล้ว แล้วเอามาปล่อยขายอีกทีหนึ่งโดยขายเงินผ่อน นะคะ คนคนนี้เห็นช่องทางการโกงเห็นไหมคะ เห็นช่องทางการหาเงิน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับที่ดิน เอาเงินตัวเองไปวางจองไว้แค่สองหมื่นสามหมื่น แล้วสามารถที่จะเอาของเขาน่ะ มาปล่อยให้คนอื่นผ่อนได้เห็นไหมคะ ทั้งๆที่ตัวเองไปวางจองแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ไปจ่าย เขาอีก ไม่ได้ไปผ่อนเขาอีก แต่ตัวเองมาเก็บกับลูกค้าเนี่ยทุกเดือนทุกเดือน แต่ตัวเองไม่ได้จ่ายกับเจ้าของที่ ขอสัญญาลูกขอวางสัญญากับเจ้าของที่ไว้หกเดือน แต่ไม่จ่ายเห็นไหมคะพอถึงกำหนดหกเดือนแล้วไม่จ่ายแค่วางจองเท่านั้น แต่ตัวเองเนี่ย มาให้ลูกค้าผ่อนเนี่ยเก็บลูกค้าทุกเดือนค่ะ เก็บไปจนถึงสองปี เห็นไหมคะผลสุดท้ายพอลูกค้าทวงถามเรื่องที่ที่แปลงนี้ จนเรื่องแดงจนไปถึงกรมที่ดินเอาโฉนดไปถามพนักงานกรมที่ดิน ที่แปลงนี้ไม่ใช่ของคนคนนี้ค่ะคนคนนี้ไปทำสัญญาวางจองเขามันขาดไปแล้วมันหลุดไปแล้วนะคะเจ้าของที่ไม่รับผิดชอบเห็นไหมคะคนเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจ เห็นไหมคะเห็นช่องโหว่เห็นช่องโหว่ เห็นช่องโหว่เห็นไหมคะน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นนะคะการทำหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน ทุกประเภท เราจะต้องเช็คให้ละเอียดค่ะที่ดินแปลงนี้เป็นของใครใครเป็นเจ้าของ ถ้าคนที่มาขายให้เราไม่ใช่เจ้าของ นะคะไปวางจองไว้อีกทีหนึ่งเนี่ยเราขออ่านสัญญาดูสัญญาให้ละเอียดถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ย คุยกับเจ้าของเก่า ขอคุยเจ้าของเก่า นะคะ ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาต้องต่อสายให้เราคุย นะคะ คลิปเนี่ยเห็นไหมคะ การโกงเนี่ยมันโกงกันได้ง่าย ๆเลยค่ะ นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ